คนหลายกันเนาะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไปคนหนึ่งนะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวยูทูบทุกคนครับผม
จ้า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 โทรเลยนะพี่โทรเลยนะ
อยู่กับผมครับ
เพราะบางแก้ผมไม่ได้อ่าน
กับบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยว
นี่นะ
แล้วก
ครับค็รับพี่ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจ เอ่อเฟซบุ๊ก ร้านทุเรียนเฮียรักหมอนทองระยองด้วยนะครับผม วันนี้พิกัดเหมือนเดิมครับ อยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับผม รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหก
นะ
ตลาดธารากรแยกสี่ มีทุเรียนร้านเฮียรัก
กินคนเดียวไม่ต้องใหญ่มาก สองโลหกพี่
วันนี้ราคาขายอยู่ที่ละ ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะครับผม เชิญแวะมา ซื้อได้มาอุดหนุนได้ครับผม ก็มาก็จะเจอบ่าวนิพนธ์แล้วครับผมวันนี้ วันนี้ มารีวิวร้านทุเรียนร้านเฮียรักนะครับผม นี่ดูลีลาการปอกลูกนี้ลูกลูกค้าก็สั่งไว้แล้วก็
ใช้ก็ได้ฮะให้รถสวนได้เลย ก็จอดได้ครับ ไปพี่จอดได้เลยพี่
นี่
จอดข้างหน้าเลยครับมาเป็นแถวเลยครับ
นี่ มาเป็นแถว
จัดไปพี่อาราเบ้
จัดไปอาราเบ้แล้วครับผมวันนี้สโลแกนเหมือนเดิมครับ เฮียรักอาราเบ้ครับผม ร้านทุเรียนร้าน เฮียรักเจ๊ปาง
รู้สึกจะคับข้างนะวันนี้รู้สึกคับข้างเลยครับ
ทุเรียนครับผม ได้เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเฮียรักแดด ฝนเริ่มหยุดลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับผม
เอาเนื้อแบบไหนพี่
เอากรอบนอกนุ่มใน
จัดไป
นี่จัดไป
สักไม่เกินสามโล
อืม
ได้พี่ได้นี่เอาเนื้อสวยๆเลย นี่ปูเล็ก
ผู้เล็กๆกับงามครับ
อยากได้ภูใหญ่ๆหน่อยนะ
สวยมาก
จัดให
ผู้เล็กจัดไปเลย้ครับลูกค้า
ดู ยูทูบไม่ได้
<laughs> ครับผมอืม้
จัดให
ฝากอีกช่องนี้ด้วยนะครับผม
เอาภูอวบๆ
<laughs> บ่าวนิพนธ์ทำให้ทั้งเค
อะไรนะ
<laughs> อ่า
ลื่อนไหวไปแล้ว
ฝากฝากบ่าวนิพนธ์ด้วยนะครับผม
ก่อนทุกคน
ขอบคุณครับ
เออเนื้อแห้งดี
เข้าไปหรือ
โลเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยครับพี่
สองร้อย
เอาเนื้อกรอบนอกใช่ไหมพี่
กรอบนอกข้างในเอาภูอวบๆหน่อย
อันนั้นอันนั้นไม่ได้นั่นสุก สุกนี่ลูกนี่นี่ นั่นแหละ
ได้ อว
<laughs>
บๆ
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะผมเนี่ยหลังจากที่ฝนหยุดแล้วนะครับใช่ครับผม
ยังคิดเลยว่าฝนตกจะหยุดหรือเปล่า
หาลูกหาลูก
ปีที่แล้วก็มากิน
ครับ
แล้วฝนมันได้
เนี่ยลูกค้าประจำนะส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าประจำนะผม
ได้ได้ จิ้มเลย
ไม่ไม่เลยนะ
จิ้มนี่เลยเนาะ
อวบอวบ ภูใหญ่ๆอวบ
โอ้อารามเลยพี่ สามโลครึ่ง จัดไปลูกเดียวพอไหมครับเนี่ย
จัดไปครับผม
สองลูก
สองลูกหรือสามลูกอะไรเราเนี่ยเดี๋ยวดู
อ่ะจัดไปจัดไปเอาดูลูกนี้ก่อน
อืม
เอาแห้งๆอ่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้มีของอะไรบ้าง
ระยองอย่างเดียวครับ
ระยองอย่างเดียวนะครับผมวันนี้
หมอนทองแล้วก็
หมอนทองอย่างเดียวครับ
พิกัดพิกัดเหมือนเดิมนะครับผมอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหก ตลาดธารกรแยกสี่นะครับผมขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อครับผมร้านทุเรียนร้าน เฮียรักเก๊ปาง ทุเรียนหมอนทองนะครับผม แวะมาอุดหนุนได้หรือเข้าไปติดตามรับชมใน ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ แฟนเพจ คนละคน คนละคน
เอาเลย
คนละเจ้า <laughs> คนละเจ้าครับ
เนี่ยพี่ นี่ภูเล็กก็สวยนะเนี่ย
ผู้เล็กสวย
ไม่ไม่ไม่ค่อยเหลืองนะ
ประมาณนี้แหละเฮีย
ครับ
ถ้าเหลืองกว่านี้ก็เป็นชะนี
แก่ไหม
แก่ครับเฮีย
เย่
เหลืองเฮีย หมอนทองประมาณนี้แหละ
เนื้อสวยๆมากครับวันนี้
แต่ดีเอาลูกเล็กๆมามั่งใหญ่มากก็กินคนเดียวไม่หมด
อ๋อ แกะแกะแล้วก็ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ
แต่ปูไม่ค่อยใหญ่นะปวกแต่ไม่ค่อยใหญ่
ครับ ถ้าใหญ่ก็จะ
อ้าวยั่วๆเลยครับ ไหนวะนี่
นี่โอ้โหครับสวยครับ ขอบคุณครับ
นี่เฮียประมาณนี้แหละ สวยงามตามท้องเรื่อง
อืม
อาราเบ้เหมือนเดิม
วันนี้เฮียรักมี
ขายตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ร้านเปิดสิบเอ็ดโมงครับผม
สิบเอ็ดโมง
ยัน ยันทุเรียนหมดครับผม
ก็ไม่เกินสามทุ่ม
นี่ไง ช่องดังมาแล้วทีนี้
เอาเชิญเลยพี่เอาแบบไหนสั่งได้เลยครับ
มามาแล้วครับ
เอานิ่ง
โอ้โหนี่
เอานิ่มๆสุกพอดี
มาอีกช่องหนึ่งแล้วครับผม นี่ช่องดังนะเนี่ย
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คนสวยมาแล้ว
คนสวยมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันนี้เจอคนสวยด้วยไหม
ได้แล้วจ้าเจ็ดร้อยค่ะสามโลครึ่ง
อืม
โครงการด้วยนะ
อืม
ดูก่อนนะ
ลูกนี้ของใครเนี่ย
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ได้เลย
อืม วันนี้วันนี้เรามาเจอตัวแม่ยูทูบเบอร์นะครับผม
ตัวแม่
ตัวแม่ยูทูบเบอร์
เขาชื่ออะไรนะในที่ก็ดูอยู่
อะไรนะครับ
เขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะ
นี่เฮียลูกลูกนี้ก็สวย
ชื่อชินเน่ครับผม
เออที่นี่
เดี๋ยวเอากระดาษรองหน่อยเฮีย
ฝากช่องบ่าวนิพนธ์ด้วยนะครับผม
ได้ดูอยู่
<laughs> ขอบคุณครับ
กระดาษรองเฮีย
สวัสดีครับเจ๊
เจ๊เรียกกูเจ๊
<laughs>
เดินหนีเลย
เดินหนีเลยเหรอ
อ่ะช่างดูก่อนนะเฮียนะสองลูกใช่ไหมเฮีย
เท่าไหร่คะ สี่สิบแล้วเปล่า
ฮะ ยังยัง
จริงเหรอ
ยังครับ
อายุเท่าไหร่
ตุนนั่นขอกดดู
สามสี่ครับ
จริงเหรอ
จริง
โอ้คลินิกโบต้องเข้าแล้วเนาะ
สี่
ทำไมครับ
ขอกดดูหน่อย
จริง
อีล็อกคลินิกต้องเข้าแล้ว
โอเค
<laughs>
นี่ทำอะไรไลฟ์สดเหรออ๋อถ่ายเป็นคลิปเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีครับ
เนี่ยเราเจอตัวเป็นๆแล้วนะครับผม
เดี๋ยวให้พี่ถ่าย ไม่รู้
อะไรครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายซ้อนกันไง
ได้
นี่อู้ยลีลาว่าพุงใหญ่ขึ้นมาเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ใช่ กักตัวเยอะ
อะไรเธอ
อืม
อุ้ยขอโทษเธอท้องอีกแล้วเหรอ
กักตัวนานไปหน่อย
นี่
พี่หนูขอ
เนี่ย
โอเค
กักตัวนานไปหน่อย
ไม่มันจะมันจะเข้ากล้องพี่ไหม
ไม่ไม่ครับ
อันนี้จากช่องอะไรคะเนี่ย
บ่าวนิพนธ์ที่อันนี้ไงครับบ่าวนิพนธ์ไปกินมาเที่ยวอ่ะ
มาด้วยกันนะครับ
นิ่มไปนิดป่ะ
อ๋อ
ครับผม
เอาแข็งกว่านี้นิดนึงได้ไหมอ่ะ
บ่าวนิพนธ์พากินเหมือนหนูเคยเป็นพี่ไหม
ฮะ อันนี้โลเท่าไหร่คะ
ใช่
แต่พี่พี่ไม่เคยไม่ออกกล้องเหรอ ออกบ้างไหม
ไม่ไม่ค่อยได้ออก
แล้วนี่มากี่วันแล้วนี่
เนี่ยวันที่สองเพิ่งมา
อุ้ยอุ้ยเขามีเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเนี่ยครับใช่ใช่ครับผม
มีชื่อช่องกันด้วยอ่ะแต่ละคนน่ะ
เอาต้องทำสิสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ฝากฝากช่องเล็กๆด้วยนะผมเพิ่งหัดทำครับผม
อ่านี่เรามาเจออีกหนึ่งช่องแล้วช่องอะไรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับผม
อ่าฝากติดตามช่องด้วยนะคะวันนี้มาเจอสองช่องเลยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องครับผม นี่ F F C พี่ชิเน่นะผม
เรียกพี่อีกแล้วเออเนี่ยฉันหน่อยตรงนี้แหละ
ขอบคุณครับ ก็ให้เกียรติไง
เนื้อสวยมาก นี่ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งปีที่แล้วฉันมาขายเธอก็ท้องปีนี้ฉันมาขายเธอก็ท้องอีกแล้วเหรอ ทำไมเธอผลิตลูกกันเก่งจังเลยเนี่ย
ช่วงโควิด
ช่วงโควิด
อ๋อ
โควิดกักตัวนานไปหน่อย
อ๋อช่วงโควิดคือกักตัวไม่ได้ทำอะไรก็ปั๊มลูกกันเนาะ
ได้วันนี้ โอ้ วันนี้
อืม อ้าวทุกคนเนื้อ ปังมาก
ทำไมปีนี้มาทำไมปีนี้ปีนี้เฮรักหน้าเด็กลงอ่ะ
เนื้อเหลืองสวยมากเลยอ่ะ จริงเหรอ
ใช่
ก็ปีที่แล้วฟันไปสองสามล้านอ่ะขายไม่เท่าไหร่เอง
ไปทำไปโบท็อกอะไรที่ไหนมาหรือเปล่า
เปล่าครับไม่ได้ทำมันชุก
นึกว่าคลินิกเข้า
อืม วันนี้เอามากี่กิโลคะ
ห้าร้อยครับ
วันนี้ห้าร้อยกิโลนะคะทุกคน
จัดไปสวยๆครับ
โอ้เนื้อ ลูกสวยๆกันเลยนะคะ
สวยทุกภู
นี่ อ่ะ
อันนั้นนิ่มไปหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ก็ สูสีกับวันนี้เลยเนี่ย
นี่เฮียลูกค้าประจำทุกปีนะนี่
ป้าเอาใส่กล่องปะ
ครับ
ปีครับ
เอาใส่กล่องปะ
นี่
โอ้ยคุณพี่เอากล่องมาเลยเหรอ
นี่เตรียมกล่องมาด้วยครับ
โอ้ยงั้นลูกต่อไปนะ
มา
นี่
เอฟซี
ไกลค่ะมาไกลค่ะ
อ๋อมาจากที่ไหนคะ
นู่นแถวพระรามสามเลยค่ะ
เอาโห
มาตาม YouTube ค่ะ
นี่ค่ะ
เลิ ศ
มาช่องไหนกันมาจากตามตามช่อง
อย่า
อ่ะ
ไหนมาครับ
พูดสิเดี๋ยวไม่ใช่ช่องเรา
เอาเหรอ เพราะเรายังไม่ได้ถ่าย
นี่
ใช่อู้เนื้อสวยมากเลยคุณพี่
เอฟซีทุกช่องอ่ะ อืม
อ๋อ ยังมีเยอะอยู่ค่ะพี่มาได้เลยจ้า
ซุปเปอร์แวร์นะคะอันนี้ใช่ไหมเขาเรียกหนูเรียกถูกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อีกอีกลูกใช่ไหม
พระรามสามนะคะมาแล้ว
ที่บ้านเรียกอับ เอาเอาอับมาใส่ของหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวเวลาขึ้นรถมันก็ไม่มี
เนื้อสวยมากเลย
อ๋อครับครับนี่นี่นี่
กลิ่น
แฟนพันธุ์แท้ทุเรียนตัวจริงครับต้องแบบนี้
ที่นี่ จริงไหมหนูสวยเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ใส่เลยค่ะใส่
ถ้างั้นเดี๋ยวโควิดรอบนี้ก็ไปอยู่กับหนูบ้างนะหนูจะได้
หมดไหม
ว่า
ท้องบ้าง ขำขำ
<laughs>
นี่ลีลาการปอกทุเรียนขั้นเทพนะคะ
หามดลูกไม่เจอ
ของแท้ครับ
เอาจริงๆถ่ายมาก็เห็นนางนี่แหละปอกทุเรียนได้แบบว่ารสที่สุด
เจ้าแม่แห่งวงการยูทูบเบอร์ ตัวเป็นๆเพิ่งได้เจอนะครับผมเนี่ย
อืม มีดต้องคมนะ
นี่ต้องคมครับ
อืมใช่
ของเฮียเขากี่ลูกนี่
สองลูกครับ
สองลูก ตอนนี้นะคะ ลูกค้ามาก็เลือกทุเรียนกันแล้วนะคะ อยากได้ลูกไหนนะคะ เนื้อแบบไหนก็คือบอกทางร้านได้เลยเนาะ
ได้ครับวันนี้มีโปรดิวเซอร์หาเนื้อแล้ว
นี่มีมีผู้ช่วยด้วย
มีผู้ช่วยหาเนื้อแล้วจะได้เร็ว
วันนี้มีผู้ช่วยมาแล้วครับผม
มีคนเคาะให้นะคะ
ขึ้น
ไม่ต้องเคาะ
อืม
ได้ครับ
เองแล้วปอกอย่างเดียว
ใช่
นี่ทุกคนเดี๋ยวปีหน้าชิเน่มาถ่ายนางก็จะท้องอีกหนึ่งนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยว
พอแล้วหรอกี่คนแล้วตอนนี้
พอแล้ว ปิดอู
อืม
คนนี้ปิดอูเลย
เอาสอง
<laughs>
ไหนลูกไหนของ ของเฮียของเฮียนะครับ
เนี่ยเฮียเอาเพิ่มอีก
สองโลเก้า ลูกพี่เอาที่ไปไหน
ได้ได้ครับไม่เป็นไรครับ
อุ้ยขอโทษ มันมันจะได้หนูจะ
เข้ามาเฟรม
ไม่จะได้
ในช่องผมบ้างดิ
จะได้รู้ว่าได้ถึงตรงไหน
ได้
ไปไป
เข้ามาในช่องผมบ้างได้ไหม
ได้
เหรอ <laughs> ผมจะเป็นเกียรติมากเลย
พี่มาถ่ายทุกวันอ่ะรับรอง
ปะ ผมทำงานประจำด้วยเลยครับผมมาแต่วันหยุด
เอ้าเหรอ ก็มาเก็บไว้
ครับ
ห่อไหมเราแช่ตู้เย็นเลย
ผมมาแต่วันหยุดใจอยากมาทุกวันอยู่นะครับ
มาทุกวันก็ดีคุณพี่จะได้อัปเดต
ครับ F ใช่ เอฟ ซี ก็อยากดูเฮียรักบอกว่าไปถ่ายทุกวันหน่อย บ่าวนิพนธ์ก็ทำงานประจำด้วยครับนานๆจะได้หยุด
ว้าวทุกคนเห็นไหม
เนื้อสวยๆนะ
ลูกกำลังกินเลยครับสามโล
วันนี้วันนี้
นี่
เอ่อยูทูบเบอ้ร์
เต็มแล วสองกล่องนะคะขอบคุณนะคะ
มาสามสามช่องดังๆแล้วผม
อาราเบ้อีกแล้ว
นี่นะสวย
เชิญเลยค่ะ
ๆนี่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆแล้วครับผม ใกล้จะได้แจกบัตรคิวแล้ว
ใกล้จะได้แจกบัตรคิวแล้ว
<laughs> เร็วๆ นี่ มาแล้ว
ชนกันชนกัน
ตัว
ร่อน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 
ห้าร้อยกิโลนะคะวันนี้ ตอนนี้คือเราขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เปิดสิบเอ็ดโมงจ้ะ
สิบเอ็ดโมงจนกว่าของหมด
ใช่ครับ ใช่ครับจนของหมดไม่
ใช่
แล้วก็โทรมาสอบถามกันก่อนเนาะ
เกิน ได้ครับได้
เดี๋ยวทีนี้จะทิ้งเบอร์ไปให้นะคะทุกคนแล้วก็เขาขายที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะ
อันนี้ของใครครับ
ร้อยหกสิบหก
เอาร้อยหกสิบหกอ่ะโอเคทุกคน
ได้เลย
แยกสี่
เมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ได้กินฮอร์โมนนะคะ
<laughs>
สามโลสี่
หนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะเข้ามาก็จะเจอนี่เลย
อืม อืมอืม
เซเว่นนะคะเซเว่นแรกตรงนี้นะคะขายตรงนี้เลยเนาะ
อืม
ลูกค้าของนางก็คือเยอะจริงๆอ่ะวันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เยอะ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาททุกคน
ลง
ใครไม่มีตังค์เฮลักก็จะลดให้นะคะเหลือโลละร้อย
ใช่ <laughs>
ยื่นให้ยื่นให้กล้องหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ ลดได้เฮียบอก
อ้วนๆกันเลย
พิกัดพิกัดเหมือนเดิมนะผม
ฉ่ำๆไปเลย
คือวิธีการปอกทุกคนมีดต้องคมนะ
รามคำแหงร้อยหกสิบหกนะผม
ไม่ต้องห่วงหรอก
รามคำแหงร้อยหกสิบหกแยกสี่
นะชัวชัวชัว
ตลาดธารกร
แล้วก็
แยกสี่ตลาดธารกรครับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊ปางทุเรียนหมอนทองระยองครับผม
คือตอนนี้มันเป็นต้นฤดูกาลทุกคนราคาทุเรียนก็จะสูงนิดนึงแต่ว่า
เข้าไปดูในเพจ ของร้านเฮียรักได้นะครับผม
ด้วยคุณภาพอะทุกคนนางก็จะขายได้นางขายทุกปีนะตรงนี้นะ
ลูกค้าก็มาเยอะๆนะครับผม ตอนนี้ก็ลูกค้าก็กำลังมาเรื่อยๆครับผม ฝากกดติดตามด้วยในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ ทุเรียนโลละสองร้อยครับวันนี้ เนื้อสวยๆนะ ว้าว
ยั่วอะไรกัน
ยั่วๆ เอฟ ซี
ใช่ ก็คือแต่ว่าเราไม่รับจองคิวเนาะทุกคนจะต้องมาหน้าร้านใช่ไหม
ครับพี่มาหน้าร้านแล้ว
ใครโทรมาก็คือไม่รับเนาะทุกคนต้องมาหน้าร้านนะคะ ร้านเปิดกี่โมงนะพี่
สิบเอ็ดโมงอันนี้ของใครครับ
สิบเอ็ดโมงสิบโมงครึ่งก็มาเลยนะทุกคนก็
มาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม